สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้มาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับ วันนี้พาไปเบิ่งนะครับบรรยากาศบ้านอิหล่าครับนี่ครับ มื้อนี้ช่างสีครับเขามาเก็บงานนะครับ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับเก็บงานสีนะครับเก็บรายละเอียด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ บรรยากาศภายในบ้านนะครับช่างเพิ่นกำลังเก็บ รายละเอียดนี่พี่น้อง เพราะว่าอันใดที่นะครับยังบ่ทัน นะครับมันลอกออกนะครับ หรือว่ามันถูกสะเก็ดปูนนะครับ เราก็สิได้เก็บสีใหม่พี่น้องนะครับ เก็บสีรอบสุดท้ายนะครับ อุปกรณ์เรามีครบหมดนะครับ มีช่าง ช่างสีเขามาเก็บสีแล้วพี่น้อง นะครับ อืมไปทาใหม่หมดครับนี่ หม้องนี้
หน่อยหน่อย ไอ้ที่ที่ทางไอ้ที่
นี่ครับ ในจุดนี้ก็ทาใหม่เด้พี่น้องนะครับทาใหม่ ข้างในมันเปื้อนนะครับ นะครับบันไดก็เก็บเรียบร้อยนะครับเหลื่อมสวยงามครับ อืมหม้องใดมันเปื้อนก็เก็บใหม่นะครับ ช่างเราสิถอดนี่ครับที่ครอบไฟออกก่อนแล้วค่อยเก็บพี่น้อง ค่อยประกอบเข้าใหม่อีกเทื่อหนึ่ง นะครับ อืมเมื่อเช้าช่างเพิ่นมาเฮ็ดนี่พี่น้องนี่ครับขอบวงกบ ครับ สวยงามครับพี่น้อง เยี่ยม นี่ครับส่วนฝาก็สิ นะครับโปะใหม่นะครับพี่น้องแล้วค่อยทาสีใหม่ นี่ครับใกล้สิแล้วเข้าเต็มที่แล้วพี่น้องนะครับใกล้บ้าน ก็นะครับ
ห้องโถง
บ้านเราก็
ห้องโถงของน้อย
ใกล้สิแล้วเข้ามาเต็มที่แล้วพี่น้องนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เตรียมเก็บสีนะครับ
คนละ
รอบสุด รอบสุดท้ายก็คือเก็บสีแล้วพี่น้องนะครับ
โอ้ย มันเหลืองตัวละ โอ้ยบอกว่า
เอาให้มันถูกเบอร์สีเด้อ <laughs> สร้างสีเฮา ให้มันสีเดียวกันเด้อ
เขาเขียนว่าห้องโถงเรื่องทาง เจ้าแต่นั่น ก็โถงก่อน
นี่ครับ
การเขียนว่าโถงโถง
นะครับบันไดก็ลงรอบสุดท้ายนะครับ เมื่อเช้าก็ถ่ายตอนที่ช่างเพิ่นขัดให้เบิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงสีแล้ว ครับลงแล็ก เงางามครับพี่น้อง นะครับ อย่างเงาเลยครับลายไม้ดู
ที่จังรุ่น เพราะนั้น
นี่ครับ ก่อนส่งมอบบ้านครับผมมาเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ อืมลุงโสมครับพี่น้องนี่หัวหน้าช่างสีเฮานะครับ แอร์ก็ติดเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ไฟโชว์ครับ เหลือแต่ไฟโชว์ครับในสองจุดนี้นะครับ ไฟโชว์ ตอนนี้กำลังนะครับไปหานะครับทางถูกใจเจ้าของบ้านอยู่พี่น้องไฟโชว์เฮาให้มันให้มันสวยงามนะครับเถ้าแก่กำลังไปซื้อนะครับ ไปหาซื้อมาติดให้เพิ่นนะครับแม่น้อยบอกว่าเอางามๆนะครับอืมนะครับรอเบิ่งรอติดตามพี่น้องนี่ก็สิปรับแสงให้เบิ่งแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมืดครับในบ้านบ่เปิดไฟมาสุหลอดนะครับนี่ครับ เหลื่อมงามแรงพี่น้อง เหลื่อมเหลื่อม <laughs> หลายรอบลงหลายรอบพี่น้องช่างเราต้องปรับเบิ่งแสงนำอืมนี่แหละครับลายไม้นี่ครับพู้นข้างในก็ซ้อมร้องเพลงกันพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิจัดงานนะครับวันเกิดนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอย่างยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ